เอาละครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ DeathDTman TV รายการที่จะนำพาคุณเข้าสู่ประตูแห่งความตาย <coughs> เพอเจอแล้วเนี่ยเป็นเกม League of Legends Wild Rift ซึ่งตัวละครที่เราเล่นนั่นคืออาคาลินั่นเอง
Let's make this quick.
ซึ่ง mage ฝั่งตรงข้ามนั่นก็คือเว็กซ์นั่นเอง เจ้าเปียกอารมณ์นิ่ง นิ่งมาก ผมก็นิ่งกว่า ผมคือแบบ เป็นนินจาสาวสวย สวยจริงๆ ช่างเถอะ
So many enemies, so many knives.
ตัวผมสู้เขาลำบากมากนะ ผมไม่ค่อยชอบเลยมาเล่นตัวละครตีใกล้แล้วมาเจอตัวตีไกล มันลำบากมาก ถ้าเกิดผม ไม่มี ulti ผม
Still time for you to do the smart thing.
ก็แทบจะทำอะไรไม่ได้
Go home.
ถ้ามี skill สองก็พอเล่นได้หน่อย skill สามก็ถือว่าดี โอ้โห โอ้ แรง มันแรง มาก
Everyone does. Try to keep up.
เฮ้ยเอ้ยเอา ดูเขาทำนี่ เอาไปกิน เป็นไง เจ็บดี เจ็บดี
So many enemies, so many knives.
ทำไมเขา ต้องทำอย่างนั้นด้วย ฮันนี่ฟู้ดอะสี่สิบห้าบาท จะอยากได้แรงหนานี่อะ ผมไม่เข้าใจ ไวจะมาแก๊งผมแล้ว เขาจะเห็นหรือเปล่า
Too fast, too good.
ไม่แก๊งแล้วนี่หว่า เวกหายอะ อ่า มาแล้ว
Gonna carve my own path.
ถ้าผมเวลห้าน่าจะสู้เขาได้นะ รอจังหวะ มี ulti แล้วน่าจะเก็บได้ ulti อาคาริค่อนข้างแรง อยากจะไปแก๊งอยู่นะ ถ้าผมไปผมจะเสียกลาง ตอนนี้ยังไม่พร้อม ต้องขออภัย หลบ
Everyone dies. I just speed things up.
เฮ้ย เพื่อนโดนนั่นน่ะ
Feel me now.
ไว้ไว้ตามเพื่อนไปเพื่อน ไม่แก๊งก็บูบัฟเพื่อนนี่แหละ อืม นั่นไง
I'm not here to make friends.
เขาจะเอาบูเพื่อน ฮึบ โดน อือหือ แรงจัด นี่ไงโป๊กไปสองที โอ้ย ผมอยากจะเอาเขานะ Energy หมด ได้ไหม น่าจะได้นะ อืม ไม่พร้อม เอ้ย โอ้ย โอ้โห แรง
Cold steel and a target are all I need.
แรงมาก ๆถอยก่อนเพื่อน ไปถอย ใจเย็นดิ นี่ก็จะบวกจังเลย มา
Enemies, so many knives.
เฮ้ย เรียบร้อย นี่ไง อึบอึบเอาอุ้ย เอาวืดอีก แย่ละ ลาก่อน บายบายทุกคน อืม ไม่น่าจะรอด อย่างน้อยก็เคลียร์มินเนี่ยนก่อนตาย โอ้ เขาไม่อยู่ ตังผม ตั งผมคนเดียว
I could do this all day.
อืม ที่จริงผมอยากจะไปตีให้นี่ ฟูดเอาอีกสี่สิบห้า
Everyone dies.
บาทนะ
I just speed things up.
แต่ว่ามันจะตีป้อมไม่ทัน
See ya!
โป๊กไปหนึ่งที ป้อมบนเป็นไงบ้าง สบายดีหรือเปล่า อืม ถอยถอย ใครจะตายแน่ๆ เว็กซ์ ไปหาเขา
I'm not here to make friends.
อ่ะ แล้วผมจะเป็น โอ้ ไม่น่าจะรอด โอ้โห ไม่น่าเชื่อ เศร้าใจเหลือเกิน เอ้ยเสียมังกรอีก อืม หาจังหวะเล่นก่อน หลบ เข้าไปเพื่อน ฟุ๊บปุ๊บ
Gonna carve my own path.
เรียบร้อย เป็นไง เอ้ย double kill <laughs> ติด ignite ไว้ เรียบร้อย <laughs> อืม สวยงาม
Good.
เอ้ย เพื่อน
Gonna carve my own path.
อย่าเพิ่งอือหือเดี๋ยวเพิ่งพ่อตายไปแล้ว อืม อุ้ย โอ้แรงใช้ได้ แต่ต้องขออภัยไปก่อน โอ้ ผมแรง อยากได้เหลือเกิน แต่ไม่มี ulti อีกเก้าวิเอง ไม่น่าจะได้ โอ้ น่าเสียดาย
Cold steel and a target are all I need.
เฮ้ย โอ้โห ไซออน เอ้า <laughs> ผมมี ulti แล้วจังหวะนี้เรียบร้อย วู้ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เฮ้ย อุ้ย เรียบร้อย เข้าเพื่อน อืม เรียบร้อยผม เรียบร้อย เรียบร้อย ทำไมผมชอบติดคำ พูดแบบ
I can do this all day.
แต่ละ part ที่ผมเล่นสังเกตดู ผมจะพูดคำเดิมๆ
I'm not here to make friends.
ไม่รู้เป็นโรคอะไร ชอบแยกดันคนเดียวก็แบบนี้แหละอ่ะ หลบ หลบ อือหือ ดู ดิ
Should have run.
ใครๆเห็นก็บอกหมอผมเล่นกับ แรง ต่างกัน แต่จริงๆมันไม่ใช่
Cold steel and a target are all I need.
ผมอัดหลายครั้งแล้วกว่าจะได้คลิปนี้
Who's next?
<laughs> เฮ้ย เอาเฮโร่
I'm not here to make friends.
มาเพื่อน เฮโร่ก่อน อย่าเพิ่งไปสนใจอย่างอื่น
Feel me now.
สวย อื
Gonna carve my own path.
ม รักเคลียร์ก่อนนะเพื่อน เคลียร์เลยผม ไคให้อยู่ ผมไคผมมีร่มซะที่ไหนล่ะ <laughs> โอ้โห ดู damage ดิ อืม ผมยังไม่พร้อม เฮ้ย แต่ ไวพร้อม
So many enemies, so many knives.
เอาเลยเพื่อน สวย
Too fast.
โอ้โหโคตรแรง
Too.
นี่ไง พอเรา snowball เราก็จะแรงเวอร์ อุ๊ย ไอ้นี่ก็แรงไม่ต่างกันเลย <laughs> โอ้โห
Everyone dies.
ได้ไหมอุ๊ย
I just speed things up.
โอ้โห อุ๊ย อื้อหือ เกือบตาย รอด มังกร ช่วยกันตีมังกรหน่อย เรียบ ไม่โดนด้วย
Everyone dies.
ได้แล้วน่ะ
I just speed things up.
ได้ ใครก็ได้ช่วยผมด้วย ผมไม่อยากใช้อันติตอนนี้ สวยงาม
Need.
ได้ไหม Nice ป้อมมาป้อมป้อมป้อมตีป้อมอย่าไปสนใจ ถอยนะเราควรจะถอย ไม่ถอยเหรอเราต้องกัน dark อะเราต้องพยายามกดฝั่งตรงข้ามไม่ให้เข้า ใกล้ไม่ให้ dark ดิ
Gonna carve my own path.
เฮโร่โอ้โห
Too fast.
แตกไหมป้อมไม่แตกผมจะแตกเอ้ยถอย
Too good.
หลบ โอ้โอ้โอ้มีคนหลงฝูงกระโดดข้ามอืมชึบเรียบร้อยโอ้โห
So many enemies, so many knives.
ต้อง ถอยไปเอาเฮน รี่ฟุต มาแล้วกลับบ้านดีกว่าสบายอุ้ยผมมีแข็ง <laughs> นิ่ง ไง
Everyone dies.
ตายฟรีเ
I just speed things up.
ป็นไง ฟรีคิวได้ไหมได้ใครสะเยี่ยมยอดผมน่าจะเล่นได้จังหวะนี้ผมมีหมอกหนึ่งคิวอันติปัดคอขอคิวอืมเฮ้ยโอ้โหไม่ตายแต่ก็ได้อยู่ไม่แรงเท่าที่ผม คิดผมคิดจะแรงกว่านี้
Enemies, so many knives.
แบบปาดทีเดียวตายเลยไงมันดันไม่แรงอะงงเหมือนกันปกติมันแรง
Dies. I just speed things up.
เออได้ไหมนะ
That'll leave a mark.
อืมเล่นขาป้อมถ้าผมเล่นได้ป้อมจะไหวไหม
I can do this all day.
น่าจะไหวนะผมมีแข็งอยู่ผมมีซอนย่ามาม่าปาปริก้าห้าบาท
So many enemies, so many knives.
ที่ dark ไหม เพื่อน บารอนไม่ใช่ dark โอ้โหเล่นเล่นหลายเกมกันไปหลงหมดละ <laughs> อาร์ โอ วี ก็ต้องเล่น League of Legends ก็ต้องเล่นไม่อยากจะเชื่อ
Feel me now.
ช่วยตี dark หน่อยทุกคนอืม ทุกคนคิดเหมือนผมไหม
Gonna carve my own path.
ศัตรูจะมาแต่ผมจะดักอยู่ในพุ่มผมจะเล่นเอสเรียวอ่ะเอาไปกินนี่โอ้โอแทนตีก่อนแล้วค่อยแข็งอืมแล้วผมจะเตรียมพุ่งไงไปหาเอสเรียวตายสวย
I'm not here to make friends.
เฮ้ย โอ้โอเฮ้ยอย่าเข้า มา
Should have run.
ใจเย็นเพื่อน
Who's next?
<laughs> ใจเย็นๆโอ้ no มาแล้วผมจะ
Too fast. Too good.
ตัวแบกของทีมโหอันติปาดคอเรียบร้อย
Everyone dies.
เฮ้ย
I just speed things up.
โอ้โหเฮ้ยดูผมกดแฟลชพลาดแต่ดันได้ถือว่าเยี่ยมเอ้าจบแล้ว <coughs> เอาละครับก็จบกันแล้วสำหรับเกม League of Legends Wild Rift ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดรับชมคลิปต่อๆไปถ้าใครอยากให้เล่นเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันได้สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบาย